สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เอา m&m มาวางไว้ที่จาน แล้วก็เทสีลงไปค่ะ แล้วก็จะมีสี
เทน้ำลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะดูว่ามันจะเป็นสีละลายออกมาหรือเปล่าใช่ไหม เหมือนในคลิปอื่นๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
พร้อมยัง
โอ้ย เทออกมาเยอะ
อ่ะ เราเอามาเรียงลงไปเลยค่ะ พูดด้วย
มาเรียงลงไปกันเลยค่ะ ตรงนี้มันมีผลพร้อมแล้วอยากรู้
อ่ะ พร้อมยัง อ่ะให้มาเทน้ำหรือตองจะเทเอง
อืม
อ่ะ เท ช่วยกันดีกว่าไหม
เอาสิ ช่วยกันเนื้อเต็ม
เทมันท่วมเลยไหม
มันร่วง
โอเค อุ๊ย ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วโอ้ยออกแล้วออกแล้ว นี่นี่นี่ค่อยค่อย ค่อยค่อยๆออกค่อยค่อยๆมันเอ้ยสิ่งนี้
เราอย่าไปจับมันนะลูก
สิ่งนี้มันสะท้อนแสงอ่ะเฮ้ยสิ่งนี้มันสะท้อนแสงอ่ะเฮ้ยเอามาเหมือนในคลิปเลยอ่ะ
มาแล้วนะคะคุณผู้ชม เฮ้ยจริงด้วย เหมือนในคลิปเลย
ใช่ ตื่นเต้น สวย
เรามาถือไว้อย่างนี้
สวยอ่ะ สวยอ่ะเหมือนแลมโบเลยอ่ะ
โอ้สวยอ่ะ
สวย
สวยกว่าในคลิปอีก
ใช่วันหลังเราทำเยอะๆกันไหม
ได้เลย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวอองตองเจอคลิปอะไรแล้วอองตองมาบอกนะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เรามาดูกันต่อนะ
เฮ้ยสวย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยสิ่งนี้สวยอ่ะ
อันนี้นะคะ เป็นการเอาอะไรมาเรียงกันลูก พูดสิ
M and M
อ่ามาเรียงให้เป็นอะไร
ให้เป็นวงกลมแล้วก็เทน้ำลงไปค่ะ
น้ำต้องท่วม m&m ไหม
ต้องค่ะ
อ่า ต้องท่วมนะ
โอ้ยสวยดังก่อนตัวในกล้องก่อน
เฮ้ย สวย เลิศมากค่ะ คุณผู้ชม เฮ้ย เป็นวงกลมแล้ว เฮ้ย
เอ้ยมันแลมโบอ่ะสวย
เฮ้ย สวยมากอะ
สวยสวย มาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ใกล้ๆสวย
ดูใกล้ๆเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่เงาสะท้อนคือไฟ
พอเลย น่าจะ
สวยมากอะ
สวย
อย่าจับนะลูก
เนี่ยสวย
เหนียว
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวยงามมาก
ใช่
เด็กๆลองไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
สนุกดีใช่ไหมคะ?